เห็ดเผาะทุกคน
อันไหนของผมนี่เหรอ เป็น600อันนี้100 ใช่ไหม
เห็ดเผาะนะคะอันนี้ปลาแห้ง
ช่วง
เห็ดเผาะ
ลื่นแม่
อันนี้ปลาแห้ง เห็ดเผาะอันนี้แกฮับแปลเอ่ย
อุน
แปลนอนสตีนแปลเอ้ยแม่แปลอะไร
อุรอนยังไง
แปลอุนอรใช่ไหมทุกคน อันนี้แปลอนอรนะคะทุกคน
ดูนู่นดู
ผักอีนูนนะคะทุกคน อันนี้กระโดดนะกระโดดนะคะทุกคนเปรยนี่
ล็อกแล้ว
เต็มเลย
ทุกคน
กำลังเจอมึงรู้คือด้วย
250อันนี้ก็250นะทุกคนแม่เป้งนะคุณแม่อูนะคะทุก
แม่อู้ดิ
เออเป็นไงเนาะ
คน โอ้ หนอ อันนี้อึ่งแช่แข็งนะ
อืม เออคือตัว
อึ่งแช่แข็งนะทุกคน ป้าด โอ้
แหมมั่งนะ
เป็นไง
อันนี้กิโลเท่าไหร่นี่
300จ้า
โอ้มะกิโลใบรวยอันนี้ซอกใบรวย
แถมยังอ่ะเยอะ
อันนี้มะกิโลใบรวย
คือนักอะไร
ใส่กระสอบ
อันนี้ใบ
ใส่กระสอบไป
หรือใส่
ห้า
เถอะใส่กระสอบเอาเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาคืนเนี้ยเราพรุ่งนี้มา
จ้า
โอ้โห
คืนเลยพรุ่งนี้เมนูไม่มีหนูก็เอามาขายเพิ่มราคาอีก
อ้าวเหรอ อย่างงั้นอีก
วันนี้ได้มา20
เยอะ
โลไม่ได้เยอะ
ยังยังตั้งสอบอยู่
เป็นของป่านะทุกคน
คนตกคนตกนี่มันออกนะ
จ้าแม่
ฮะ เต็นยัวแต่เรามาวิ่งสั้น
มีนิดเดียว
อันนี้แมงอะไรเนี่ย แมงกินูนนะทุกคนโอ้ หนูถ่ายคลิปกำเด้ง แมงอุยหนอหยับ
มาเฮ็ดก่อนนะครับ
แก้ม แก้ม
แมงกินูนอันนั้นอึ่งนะคะทุกคนอึ่งไข่นะทุกคน
กับแก้มยังดีแล้วนะ อันเท่าไหร่7อันนั้น
อันนี้
1,100ป่ะ
6กับ4ก็เป็น 1,100
1,100
ไข่มดแดงนะทุกคน ไข่มดแดง และมือหิง หิงในมักโลตะเนงกันตะเนงกินตัดมัตราทอ อันนี้ใบหาอันนี้ใบรวย
เป็นเยบัต
เรื่องวัด
อันนี้กระดางตูบนะคะกระดางตูบนะทุกคน
อันนี้มันหนีบเจ็บ
อันนี้กิโลเท่าไหร่นี่
350จ้ะ
อ๋อ350
ตัวใหญ่ ไม่เคยตก
โอ
นะคะ ตัวใหญ่ๆจ้ะ
้ ตัวใหญ่ๆพวงกระแปลกกำปลอกนะทุกคน
พวงพวงพวงจ้า
ว้าว เตจบสั้นซะเอ็งเลาะมาวิ่งสั้นเดิมมาเคลาเตร ทีนี้อยู่อ้อยเนาะ
มากินแต่นี่เองเขา
อ่า อ๋อ
ว่า ติงเลยติง
เลาะวิ่งสั้นเดิมมาเตร
ก็บิน
เดิมมือរបស់ Niang
ตราโทกา
ราตราตรอกตาไกล ตลาดช่องจอมมาทุกคน